ผมขอกราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถระ เพื่อนสาธมิกทั้งหลายได้เข้าสู่ ปรัมพิธีสู่อาสนะสงฆ์นะครับผม แล้วก็ ลำดับต่อไปที่เราจะได้ดำเนินการในขั้นแรกเบื้องแรกนี้ก็คือ คณะคุณแม่ชี จากสำนักชีคุณแม่ชีแก้วบ้านห้วยทรายท่านจะได้มากล่าวคำอาจาระศิลวาทบูชาคุณกล่าวคำ พระธรรมคำสอนที่คุณแม่ชีแก้วได้มอบ เป็นมรดกธรรมอันล้ำค่าให้แก่ชีลูกชีหลานศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อ่าก็ขอนิมนต์นะขอเรียนเชิญคณะคุณแม่ชีได้ทำหน้าที่ต่อไปอ่าขอเชิญ
อุกาสะก้มขาบกราบกรานด้วยเสียงเกล้า กราบไหว้ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกพร้อมพระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปณมังคลามณฑลนี้ด้วยความเคารพกราบไหว้บูชาอย่างสูงสุด น้อมคุณพระไตรรัตน์อนุวัตรประพฤติพันธ์ยอสู่สกลขันธ์ประดับดาสรีระนกายตน เนาด้วยคุณพระพุทธาทะรำค่าณวิสุทธิทันทั้งคุณพระไตรรัตน์นั้นประดิษฐ์ตั้งมิห่างแน่คุณพระสงฆ์โสภางคะสุวรางสถิตแดทั้งสามติรัตนะแรวรรัมคุณานนท์ผู้รุพระไตรรัตน์อภิพัฒน์ณจะพูนผลสิ้นโศกเกษมมนสุขเกษมสถาพร ร้อยสิบแปดปีธรรมานุสรณียาลัยชาตกาลมงคลสาวิกาแก้วคุณแม่ชีแก้วเสียงร้ำหกสิบเจ็ดปีพบสิ้นชาติอยู่จบอุบาสิการัตนะคุณย่าชีแก้วเสียงร้ำ ยี่สิบเจ็ดปีครบรอบวันมรณกรรมคุณแม่ชีแก้วเสียงร้ำสำนักชีบ้านห้วยทรายวัดป่าวิเวกวัฒนารามอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร วันเสาร์วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคม เป็นประจำทุกปี เป็นวันรำลึก ชาตกาลมงคล ปฏิบัติธรรม บำเพ็ญกุศล สืบทอด มรดกธรรม คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ณ สำนักชีบ้านห้วยทรายแห่งนี้
คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แรม สิบสอง ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีฉลู ที่บ้านห้วยทรายได้นามเดิมว่าตาไป แปลว่า ผู้คนมากมายมองมาเป็นสายตาเดียวกัน บิดาชื่อขุนธรรมรังสี ตาสนเสียงล้ำ มารดาชื่อนางธรรมรังสี นางด่อนเสียงล้ำ ชื่อและธรรมะมรรคผลของท่านยังคงจำหลักมั่นอยู่ในความทรงจำ และจารึกในศรัทธาประสาทะของชาวบ้านของมหาชนชาวพุทธมาโดยตลอด เพราะท่านเป็นผู้บรรลุโดยแท้ จึงได้ช่วยเหลือเจือจุนคนยากในโลกนี้ ดังที่ท่านแนะนำพร่ำเตือนอยู่ตลอดเวลา ดังนี้ว่า เฮ้อเป็นบุญเป็นกุศลเด้อลูเด้อ แนวทางการปฏิบัติ การดำเนินปฏิปทาใดๆ แม้กระสอนไว้เบาไว้เมิดแล้ว สุดแต่เรื่องของใครของมัน ใครทำก็ได้ ได้เป็นของเฉพาะตน การปฏิบัตินี้อย่าสงสัยเลย อย่าประมาทนะ ทำไว้ได้น้อยหนึ่งก็ให้เอาเถิด พอใจเถิด เพราะเป็นจริงเฉพาะตน เป็นที่พึ่งเฉพาะตน ให้สำนึกเชื่อตนเอง ใครเป็นผู้เกิด แก่ เจ็บ ตาย รูปนามชีวิตเป็นอยู่ มันไม่ใช่ของเรา อย่าเอาตัวเองไปสกปรกอยู่กับทุกข์ ขอสมมาคารวะและกราบไหว้ กตัญญูกตเวทิตา แด่องค์คุณพระศรีรัตนตรัย พระอุปัชฌาย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นอัญญาท่านเสากันตะสีโล เพิ่นอัญญาท่านมั่นภูริทัตโต เพิ่นอัญญาท่านมหาบัวญาณสัมปันโน เพิ่นอัญญาท่านจามมหาปุญโญ ขอเอาขันห้ามาเป็นขันบูชา ผู้ข้าไม่ต้องการอันใดทั้งนั้น จะนั่งเบิ่งจิตเบิ่งใจของตนในความสงบร่มรื่นอย่างเดียวเท่านั้น ของคุณค้าคือศีลของตน ของอดทนคือสมาธิเพ่นธรรม ของนำทางคือปัญญาแหวนแก้ว บวชมาแล้วเสาะหาใส่ตน หนึ่งในโลกนี้เป็นเอกนาโถ หาทุกข์กะหาได้ หาสุขกะหาได้ หานรกหาสวรรค์กะหาได้ หาพะเลอกะหาได้หมด โลกนี้โลกหาได้
คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำได้ศึกษาสังเกตเรียนรู้ในนิสัยของพระธุดงคกรรมฐานจากหลวงปู่เสากันตสีโรเมื่อวัยสาวน้อยก็ได้ฝึกหัดภาวนากับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และด้วยหัวใจอันเด็ดเดี่ยวในบารมีธรรมของคุณแม่ท่านจึงได้สรุปเป็นคติธรรมความสั้นๆซึ้งๆด้วยภาษาภูไทยที่ให้ข้อคิดลึกซึ้งเพื่อเป็นแนวแถวการปฏิบัติธรรมของตนและหมู่คณะลูกชีลูกศิษย์ว่า ให้พิจารณาร่างกายของตนว่าไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นไปตามสังขารของทุกคนหากทุกข์ก็ทุกข์เพราะสังขารสังขารนี้ไม่ใช่ตัวตนของใครให้ตั้งใจภาวนาอบรมตนตามคำสอนของแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแต่จิตใจนี้เอง ด้วยเพราะท่านเป็นสตรีชาวเชื้อสายภูไทย ที่ชอบพอการเป็นอยู่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนมิเคยยกตนเสมือนเจ้าอาวาสเจ้าสำนัก เจ้าอธิการการปกครองแต่ใดๆเน้นแต่พร่ำบอกอุบายธรรมรักษากรอบแห่งพระธรรมวินัยและแนวแถวปฏิปทาของพระธุดงคกรรมฐานตามที่พระอุปัชฌาย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สืบทอดถ่ายธรรมนำดำเนิน นั่งดูจิตดูใจอยู่อย่างนี้ต่อไปภายหน้าก็สุดแท้แต่วาสนาบารมีจะเป็นไป ได้ความเป็นไรแม่ไม่คาดเดาจะเป็นจะได้รู้แค่ว่าตั้งใจดูจิตดูใจของแม่อย่างนี้เท่านั้น ปฏิปทาอันใสซื่อนิ่งเงียบมั่นคง กล้าหาญมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวเฉกเช่นชาอาชาในยบุคคลในตนของท่านยังคงดำเนินไปตามธรรมดาเป็นไปตามปกติธรรมและนี่จึงเป็นการรับรู้และยอมรับกันทั้งในและนอกแวดวงของลูกศิษย์ลูกชีลูกหลานชาวสัทธาสานุชนว่าท่านเป็นแม่ชีกรรมฐานแห่งบ้านห้วยทรายและศิษย์เอกท่านหนึ่งของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และ ศิษย์ผู้ใหญ่ฝ่ายแม่ชีของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และด้วยความสมบูรณ์เพียบพร้อมในความเป็นอุบาสิการัตนะอุบาสิกาแก้วอันประกอบด้วยองคุณแห่งความเป็นเลิศในความเป็นสาวิกาแก้วแห่งพระพุทธศาสนานี้ ท่านเป็นพุทธบริษัทหนึ่งในผู้อุทิศกายใจในการดำรงชีวิตใต้ร่มพระพุทธธรรมและนำสืบพระพุทธศาสนาปฏิปทาแบบอย่างของพระธุดงคกรรมฐานไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังสืบมา คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำได้เป็นผู้นำจิตใจชาวบ้าน เป็นต้นแบบของนักปฏิบัติฝ่ายอุโบสิกา โดยการแนะนำพร่ำสอนชาวบ้านให้ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยดำรงชีพด้วยสัมมาชีพเป็นอยู่ด้วยสัมมาทิฏฐิและมีมุทุธรรมสัมมาคารวะมุ่งให้รู้จักศีลธรรมเน้นย้ำให้ถือศีลอุโบสถในวันพระ ให้รู้จักสวดมนต์ไหว้พระฟังเทศธรรมบำรุงพระเณรศรัทธาในกฎแห่งกรรมไม่งมงายตื่นเต้นกับเรื่องไร้สาระไสยศาสตร์และย้ำให้ภาวนาพุทโธเป็นหลักในการสร้างสติปัญญารู้ตนของตนเองจนได้รับผลบรรลุถึงที่สุดแห่งธรรมะสัมฤทธิ์นั้น
ซึ่งเจ้าเกิดมาเอ็ดเผลอ ซึ่งแล้วกระเบื้องเจ้าของเกิดแล้วตายเล้าเกิดเก้าตายตามเสือน้ำนอพระพุทธเจ้า อย่าเนาเล่นเหม็นโห ตายให้แท้ตายให้จริงตายทิ้งว่างขันตายให้ท่านธรรมะตายนำพระพุทธเจ้าตายแล้วเข้าพระนิพพาน ตลอด เก้าสิบ ปีที่ท่านถือกำเนิดในปัจฉิมชาติมนุษย์โลกนี้ ตลอด ห้าสิบสี่ ปีในบรรพชิตในเพศชีของคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ พอที่จักสังเขปรวมความได้ว่า เมื่อตกลงปรงใจสละตนออกบวชชีในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ขณะอายุ สามสิบหก ปีนั้น โดยมีหลวงพ่อกาธรรม ธรรมโรตโตเป็นพระอุปชา ท่านได้ตั้งใจในการบำเพ็ญเนกขัมมะ และขัดเกลาธรรมานุธรรมปฏิบัติมาโดยลำดับดังว่า โบสถ์แล้วต้องทนสู้ ปู่ไปตามศาสตร์ โบสถ์มหาบุญมีแม้นมหาบาป คนนิสัยมีงาม อย่ามารับเข้าเป็นเข้ามาโบสถ์ โบสถ์แล้วประพฤติตนมิดี เป็นการย้ำยี่ดูถูกพระศาสนา อย่าให้เป็นแม้ขาวแม้ขิว แม้ลิ้วตาเฮาบ้าน อย่าให้เป็นแม้ขี้ค้าน ขี้ความ ขี้ขอ แม้มีพ่อความยาก แม้มียากความตาย แม้มีอายความเว้า แม้มีเล้าความทำ ลูกแม้ทุกคน อย่าให้เป็นอย่างนั้น แม้เว้าเฮอฟัง แม้จมเฮอว่าแม้สอน แม้ค้อนเฮอว่าแม้หาบ แม้ก้มข้าเพื่อลูกแม้ตามเด้อลูเด้อ
ด้วยนิสัยอุปนิสัยแห่งความเป็นผู้รู้ แห่งความเป็นผู้บรรลุ จึงให้การช่วยเหลือเจือจุน เป็นนักสู้ ผู้ปฏิบัติได้ ปฏิบัติถึงนี้เอง ท่านมักสอนให้กำใจ กำลังใจลูกศิษย์ลูกชีมาเป็นลำดับว่า อดเรียนเพียรทำไปเถอะ นับแต่แม่บวชมา สิ่งหนึ่งที่ยังละทิ้งไม่ได้ และยังไม่เคยละทิ้งคือการชำระล้าง มลทิน กากห่อหุ้มใจ เพราะแม่รู้เสมอถึงใจดวงนี้ มันต้องการของมันในการขัดเกลา แก้ไข ภาวนา ให้ใจเดิม เป็นใจแท้ เป็นใจพระธรรม ที่แม่ทำมาตลอด มันไม่ใช่ของง่าย เป็นของยากนัก มันจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของตน ว่าได้สะสมมาในอดีตจนพอจะพร้อมหรือยัง และตัวเองได้ทำในขณะนี้มากหรือน้อยเท่าใด พอคุณแม่ชีแก้วบวชได้ สิบสาม ปี ขณะนั้นคุณแม่ชีแก้วอายุได้ ห้าสิบเอ็ด ปี ลุมาถึงวันนั้น ตรงกับวันศุกร์แรมห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ท่านเดินจงกรมแต่หัวค่ำหลังทำวัดเย็นไหว้พระสวดมนต์แล้วท่านเดินจงกรมจนรู้สึกล้าเหนื่อยแล้วจึงหยุดนั่งพักที่แคร่ใต้ต้นพยอมเอนตัวพิงพนักคิดว่าพักผ่อนสักครู่หนึ่งแล้วจะลุกไปนึ่งข้าว ขณะนั้นมีเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างคลื่นครันกระเทือนไปหมด คล้ายคล้ายแคร่ที่นั่งจะหักสะบั้นท่านเองรับรู้อยู่ขณะนั้นเสียงธรรมะอุทานผุดขึ้นว่า ภพชาติสิ้นพรหมจรรย์อยู่จบเกิดไม่มีอีกท่านนิ่งตรองพร้อมน้ำตาแห่งธรรมะปีติไหลภาคด้วยความอิ่มเอมและตื้นตันเอ่อท้นจากภายในอย่างพรั่งพรู ตอนหลังท่านเปิดเผยได้ย้ำการบรรลุรู้ในธรรมะมรรคผลครานั้นว่า เวลามันจะเป็นขึ้นมาเวลามันจะรู้ขึ้นมา อะไรอะไรก็รู้หมด อะไรอะไรก็รู้ขึ้นมา รู้รวมที่ใจหมด รู้เข้ามารู้เข้ามารู้แล้ววูบลงที่รู้ มีรู้ผู้เดียวเท่านั้น รู้จึงบริสุทธิ์ได้เพราะเป็นการรู้ที่แท้จริง ธรรมะมรรคผลอันปรากฏเป็นพยานแจ้งในตนแห่งคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำก็สืบเนื่องมาแต่ปฐมเหตุในชาติแห่งปัจฉิมะในลำดับนี้ด้วย
นับเนื่องมาแต่ปูมพื้นชีวิตในวัยเด็กของคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ที่หลวงปู่เสากันตะสีโล พระผู้เป็นพระปฐมาจารย์ธุดงคกรรมฐานบ้านห้วยทรายได้จาริกโคจรมาโปรดผู้คนชาวศรัทธาถิ่นภูไทยโอวาทตอนหนึ่งที่หลวงปู่เสากันตะสีโลได้เมตตาว่าไว้เป็นดุจดั่งเสียงทานธรรมอันสงบไหลเย็นจนฝังรากลึกลงในจิตใจของผู้คนทุกยุคทุกสมัยคือ อย่าเหตุความซัวให้เหตุความดีนั่งสมาธิเดินจงกรมปฏิบัติเจ้าของเขาสิเสือความดีที่เฮาเฮ็ดหลายกว่าคำเว้าที่เฮาสอนสิให้ท่านมากหลายเท่าใดกระสู่บวชเป็นซี่เป็นขาวรักษาศีลอุโบสถบ่ได้ ครั้นแล้วต่อมาในอีกปีหนึ่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระบูรพาจารย์ก็มาสอนดีชั่วถูกผิดจริตนิสัยของพระธุดงคกรรมฐานตลอดจนระเบียบปฏิบัติต่อกันและกันระหว่างพระภิกษุสามเณรกับฆราวาสญาติโยมชาวบ้านชาวศรัทธา จนที่สุดคุณแม่ชีแก้วย่างเข้าวัยสิบหกกำลังขึ้นรูปเต็มสาวหลวงปู่มั่นย้อนกลับมาบ้านห้วยทรายอีกครั้งหนึ่งมาสอนให้ภาวนาพุทโธการภาวนาบริกรรมพุทโธในคราวนั้นทำให้จิตใจของสาวน้อยสงบนานถึงเจ็ดชั่วโมงจากนั้นได้ปัญญาพิจารณากายคตาสติ จนเห็นคติแห่งอนิจจาและคตินิจจาของรูปของนามอย่างแจ่มแจ้ง วันรุ่งขึ้นนั้นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตรับรองว่า โยมสาวน้อยคนนี้เธอภาวนาของเธอมาหลายภพหลายชาติแล้วจนคำว่าอนิจจาวัตสังขาราแทรกเจืออยู่ภายในจิตใจของเธอจนทั่วไปแล้ว และแล้วท่านสั่งให้คุณแม่ชีแก้วในวันนั้นให้หยุดภาวนาแล้วจะไปใช้ชีวิตตามประสาโลกโลกก็ตามเถอะต่อไปในภายภาคหน้าจะมีครูบาอาจารย์มาแนะนำพร่ำสอนเองล่ะ ภายหลังจากบวชชีแต่พรรษาแรกท่านเร่งประพฤติปฏิบัติภาวนามั่นอยู่ในอิริยาบถสามและเน้นความสะอาดหมดจดในวัตปฏิบัติของแม่ชีกรรมฐานมาโดยเคร่งครัดในลำดับกาลเวลา ท่านได้เน้นย้ำกับตัวท่านเองกับลูกชีลูกศิษย์ว่า มาบวชเป็นลูกแม่แล้วให้พากันตั้งใจภาวนาอย่าให้เป็นหมาให้เป็นคนเป็นผู้สมบูรณ์เป็นแม่ชีแม่ขาวที่งดงามอดอดเพียรเพียรเล่าเรียนที่กายตนนี้
จนลุมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พร้อมคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ได้มาอยู่จำพรรษาที่วัดป่าช้าบ้านห้วยทราย หรือวัดป่าวิเวกวัฒนาราม คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ จึงได้เข้ากราบฟังอุบายธรรมปฏิบัติ ตีตอกลิ่มแห่งธรรมะตัวสุดท้าย จากการตีเข็นกระหนาบของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านตอกย้ำหนักๆว่า เออ เอาละทีนี้ ย้ำลงไปตรงนี้ ให้รู้ภายใน ให้รู้กายภายใน ให้รู้ใจภายใน อย่าส่งจิตออก อย่ายุ่ง ยุ่งมานานแล้ว ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไร ถอนกิเลสตัวเดียวก็ไม่ได้ นี่ตรงใจนี้ ตรงที่ถอนกิเลส และแล้ว หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ก็รับรองเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า เราบริสุทธิ์เช่นไร ผู้เฒ่าแม่แก้วก็บริสุทธิ์เช่นนั้น ผู้เฒ่าแม่แก้วบริสุทธิ์เช่นไร เราก็บริสุทธิ์เช่นนั้น ครั้นแล้ว คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ก็ผ่านไปด้วยความบริสุทธิ์ บริบูรณ์โดยสุดส่วน ในธรรมปฏิภาค ในธรรมปฏิผล อันพึงปรารถนาอย่างยิ่ง ผู้เฒ่าแม่แก้ว ไม่มีสุข ไม่มีทุกข์ การปฏิบัติธรรมอย่างนี้ นับเป็นตัวอย่างของชาวพุทธ ที่จะได้สำนึกในความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว มั่นคง และเป็นเอก นับว่าผู้เฒ่าแม่แก้วผู้นี้ ประสบสิ่งที่ไม่รู้จักเสื่อมคลาย เป็นผู้ปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ถึงที่สุดแล้ว เมื่อคุณแม่ชีแก้วถึงแก่มรณกรรม กาลเวลาได้ล่วงเลยเป็นแล้วกว่า สิบสาม ปี มาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระอาจารย์อินทวายสันตุสโก ได้นำคณะพุทธบริษัท พระภิกษุสามเณร คณะศิษย์ คณะชี ของคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ นำโดยคุณหมอผู้อุปถากไข้ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปี แพทย์หญิงเพ็ญศรี มกรานนท์ เข้ากราบทูลนมัสการในเจ้าพระคุณ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ให้ทรงทราบในการนั้นได้ทรงพระเมตตาวินิจฉัยเกี่ยวกับการสร้างเจดีย์อนุสรณ์สถาน แก่คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นที่ระลึก เป็นปูชนียวัตถุ เป็นการบูชาวิสุทธิธรรม และเป็นองค์แทนของคุณแม่
ในมงคลการนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงพระเมตตาประทานนามพระเจดีย์องค์นี้ว่า เจดีย์ศรีไตรรัตนานุสรณ์คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ เจดีย์อนุสรณ์รำลึกพระรัตนตรัยอันเป็นสิริและทรงพระเมตตาประทานให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเพื่อนำขึ้นประดิษฐานไว้บนยอดปรีองค์เจดีย์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อีกด้วย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระธรรมวิสุทธิมงคล เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีบรรจุอัฐิธาตุของคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ และเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการอีกลำดับหนึ่งด้วย พระอาจารย์อินทวายสันตุสโก เจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ได้ยืนยันมั่นเหมาะไว้ว่า ถ้าจะว่าไปแล้ว คนทั้งหลายเขาว่า เป็นประวัติศาสตร์ เพราะการสร้างเจดีย์ในครั้งนี้ เป็นการสร้างเจดีย์มาจากหัวใจจริงๆ ตั้งแต่คุณแม่ละสังขาร มีความตั้งใจอยู่เสมอว่า พร้อมเมื่อไรก็จะสร้างเจดีย์ น้อมบูชาคุณของท่านให้ถึงที่สุด มาบัดนี้เราคอยมาเป็นเวลาสิบกว่าปี เพิ่งจะประสบความสำเร็จ ได้บูชาวิสุทธิธรรมของคุณแม่ และให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา และให้เป็นสมบัติของแผ่นดินไทยสืบไป คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ครั้งทรงธาตุขันอยู่ ก็อยู่เป็นล่มโพ ล่มไทรของลูกหลาน เมื่อท่านจะไปแล้ว ก็ไปอย่างเป็นธรรม และยังเป็นล่มแก้วโพชัย ให้แก่ลูกหลานได้อีกต่อไป นี่คือวาทธรรมจากใจจริงของพระลูกชาย ในธรรมะมรรคผลของคุณแม่ชีแก้วอีกรูปหนึ่ง ที่มีวาสนาผูกพัน โชคชะตากันมาแต่ก่อนเกิด มาถึงชีวิตในภพชาตินี้ ทั้งหมดที่กล่าวมานับเป็นบทสรุปอันเดียวกันกับที่องค์หลวงปู่จาม มหาปุญโญได้เมตตาเล่าสรุปไว้คราวหนึ่งว่า เพื่อนครูอาจารย์เสา เพื่อนครูอาจารย์มั่น มาอยู่บ้านห้วยทราย มาเทศธรรม โปรดสอนหมู่คนชาวบ้าน จนได้ธรรมะเป็นหลักเป็นฐาน ก็ได้หลวงตาทุมวัดหนองน่อง แม่ออกของเพื่อนครูอาจารย์มั่น หรือคุณแม่ชีจันแก่นแก้ว แม่ออกของผู้ข้า หรือคุณแม่ชีมาแง้ผิวขำ คุณย่าแก้ว หรือคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ย่าเท่า หรือคุณแม่ชียิงผิวขำ
แม่ชีแม่ขาว ต้นเง่าเขาวงนี้เป็นต้นเป็นเขา เป็นผู้นำบุกเบิกของคณะแม่ชีแม่ขาวกรรมฐาน จนเป็นหลักเป็นฐานของหมู่แม่ชีแม่ขาวจนปัจจุบัน เศษเดนความเป็นความตายมาแล้วทั้งนั้น เด็ดเดี่ยว เอาจริงเอาจัง สละชีวิตบูชาธรรมจึงได้ธรรมะ บวชแล้วตั้งใจบำเพ็ญให้เป็นหลักธรรมวินัยอย่าให้เสียที ความเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ความเป็นผู้มากมีปัญญา ความเป็นผู้คิดความให้เฉียบพลัน ความเป็นผู้พร้อมด้วยศีลวัตรและธรรมจริยา มิได้มีเงื่อนไข มิได้มีขีดข้อจำกัดอยู่ที่เพศวัยแต่อย่างใด เพราะคำสอนปฏิปทาเกศแก้วรัตนธรรมนั้น ได้ใสกระจ่างเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์บริบูรณ์สืบมาแล้ว ในวิสุทธิในวิสุทธิคุณความเป็นคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ในวิสุทธิคุณความเป็นคุณย่าชีแก้วเสียงล้ำ และจะเป็นไป จะเป็นอยู่ เป็นอยู่ด้วยวิสุทธิธรรมเช่นนี้สืบไป แก้วงามนามข้าแม้นดวงมณี ขาวสะอาดดั่งโพธีชีกรรมฐาน หอมกลุ่นอุ่นฤดีฟุ้งตลบสีไตรรัตนะ เป็นเกศแก้วประจักษ์นาน นอบนบอริยสาวิกาเนอ บทอ่านโดยพระครูสังฆวิสุทธิ์ อ่านโดยคณะชีสำนักชีบ้านห้วยทรายพร้อมลูกหลานคุณย่าชีแก้วเสียงล้ำ สาธุค่ะ
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา